น้องสาวเอ๋ย เจ้าเฮ็ดกับพี่แบบนี้บ่น้องเอ๋ย น้องสาวเอ๋ย ทำไมเธอทำกับพี่อย่างนี้ เห็นพี่เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นหรือ เจ้าเห็นอ้าย เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นบ่น้องสาวเอ๋ย เจ้าคือมาเฮ็ดอ้ายคักแท้น้อนี่น้อ เธอเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ รอยยิ้มเต็มดวงใบหน้า น่าอิจฉาเสียจริงหรือนั้น แขกเหรื่อมากมาย หญิงชายนับได้เกือบพัน ค่ำลงเขาคง สุขสันต์ ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้ หรือเป็นทางผ่านให้เธอเท่านั้น รักกันแล้วไม่ได้กัน สุดจะบันช้ำจนหดหู่ มีอย่างที่ไหน คนอยู่ไกลคว้าไปชื่นชู คนไกลเรายังไม่รู้ว่าคนรักเรา จะแต่งงาน ตื่นตอนเช้า น้องสาวเอาข่าวมาบอก เราตกตะลึงแทบช็อก แล้วเธอไม่บอกเมื่อวาน ปล่อยให้ดีใจ เหมือนแม่ไก่ ได้จิกข้าวสาร ฉันคงจะเป็นทางผ่าน รักนั้น มันเพียงลมลม เสียใจเสียหลัก อกหักอ้างว้าง หน้าตาไม่อยากจะล้าง ปิดหน้าต่างรักจางจนคม ต่อมานมนานถูกเขาหว่านด้วยเงินจนล้น ผมจนไม่มีจะคม รักลอยลม สวีวี วี เสียใจเสียรัก อกหักอ้างว้าง หน้าตาไม่อยากจะล้าง ปิดหน้าต่างรักจางจนคม ต่อมานมนานถูกเขาหวานด้วยเงินจนล้น ผมจนไม่มีจะคม รักลอยลมสวีวีวี จะแม่นน้องเฮ็ดอ้ายแท้น้อ อ้ายนี่ซั้นบ่ เป็นแค่ทางผ่าน ทำไมน้องถึงทำกับพี่อย่างนี้ เห็นพี่เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นหรือเธอ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยจะแม่นเจ้าน้อจะแม่นเจ้าน้อ